หลายคนพร้อมที่จะมีดอกแล้วครับ แล้วก็หลายคนก็ใบไหลออกมา แล้วใบไหลออกมาควรทำอย่างไร เพื่อจะให้ทุเรียนของเรา มีดอกทันทุเรียนเขาเรียกว่าทุเรียนเอ่อ ทำสารหรือว่าทุเรียนก่อนฤดูกาล การทำทุเรียนก่อนฤดูกาลนะครับ จะมีห้วงเวลาระยะเวลาประมาณ หนึ่ง เดือนหรือ สอง เดือน ก่อนที่จะ ฤดูกาลจะออกตามมา ฉะนั้นแล้วนะครับ การทำทุเรียนก่อนฤดูกาลเนี่ยปัญหาที่เราเจอในวันนี้คือใบไหล หรือคนที่ทำสารช้า เคล็ดลับง่ายๆนะครับในการทำก็คือว่าเมื่อใบของเราไหลออกมาเนี่ยเราควรกดด้วยกลางท้ายสูง กลางท้ายสูงเนี่ยครับวิธีการกดในช่วงนี้เนี่ยครับถ้าเราใช้ตัวหน้าที่เป็นศูนย์เลยทีเดียวเนี่ยครับ เนื่องจากว่าฝนไม่มีเนี่ยจะทำให้ใบเราเสื่อมสภาพได้ หรืออายุของใบจะต่ำลง ฉะนั้นแล้วข้อแนะนำของผมก็คือ หรือแนะนำของสวน Pansuk ก็คือ เราควรใช้ปุ๋ยกลางท้ายที่มีเปอร์เซ็นต์ของตัวหน้า ต่ำสักนิดหนึ่ง อย่างเช่น สี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ หรือ แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ กดสัก สองสาม ครั้งครับ บวกกับแมกซัลเฟต แมกซัลเฟตนะครับ หรือแมกนีเซียม นะครับ เต็มโดส เต็มโดสหมายความว่าอะไร หนึ่งกิโลนะครับ ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร นะครับ ใช้แค่นี้ฉีดแค่ สอง ครั้งครับ ใบก็จะกลางแก่เป็นที่เรียบร้อย อัดเข้มๆครับ ได้ผลดี ขอให้เพื่อนๆมีความสุขและประสบความสำเร็จในการรับชมรับฟังธุรกิจของช่อง Pansuk ครับ